ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ในที่สุดก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ ในเมื่อ Kaws มาเปิดนิทรรศการที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเขาเริ่มเปิดกันตั้งแต่ น่าจะเป็นประมาณวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ แล้วก็สิ้นสุด วันที่ สิบสาม เมษายนของปีนี้นะครับ ซึ่งเราก็ได้ไปเที่ยวนิทรรศการมานะครับ แล้วก็เราก็ได้ไป pick up ของบางอย่างที่เป็นของที่ระลึกแล้วก็ของชำร่วยของ Kaws มาด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะลองมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ซึ่งปกติแล้วที่ไทยนะครับ ก็จะมีของ Uniqlo ที่ collab กับ Kaws นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกเสื้อยืด Kaws ตัวนี้นะครับ อันนี้ได้มาจาก Uniqlo ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็นกระเป๋านะครับ ตัวนี้เลย ก็ได้มาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนที่ไปต่อคิวซื้อก็คือค่อนข้างจะยาวมากจริงๆเลยที่เมลเบิร์นไม่ต่างจากที่เมืองไทยเลยนะครับ ซึ่งของชิ้นแรกที่เราจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันที่เราได้ไป pick up มานั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยของชิ้นแรกที่เราได้มาจาก NGV Melbourne นะครับ อยู่ในถุงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรในถุงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นของชิ้นแรกที่เราได้มาจาก NGV นะครับ ก็คือจิ๊กซอว์นั่นเอง นี่เลย ก็คืออันนี้ได้มาเป็น Kaws ที่ collab กับ Snoopy นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับของ Limited Edition ที่เขามีขายเฉพาะที่ NGV ที่เมลเบิร์นนะครับ ก็อันนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ ซึ่งในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ ก็จะมีตัวจิ๊กซอว์อยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มี โปสเตอร์ให้ดูเวลาเราจะต่อจิ๊กซอว์นะครับว่า สีไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังครับ เดี๋ยวเราจะมาให้เพื่อนๆดูกันว่าจิ๊กซอว์ที่เราต่อเสร็จ หนึ่งพัน ชิ้นนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของจิ๊กซอว์ที่โอต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งเอาไปใส่กรอบมา แล้วก็เพิ่งไปรับมาเมื่อวานนี้เองนะครับ หนักมาก นี่คือจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ เป็นยังไงเพื่อนๆชอบกันบ้างไหมครับ เป็นไง คือกรอบค่อนข้างจะหนักมากเลยนะครับ กรอบเท่าโดยจะมีแสงไฟอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ อันนี้คือจิ๊กซอว์ หนึ่งพัน ชิ้นที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ของ Kaws นะครับ ขออนุญาตวางไว้ตรงข้างๆก่อนนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือนี่เลยครับ น้อง Small Line นะครับ นี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูรอบๆชูดู ขอเก็บถุงพลาสติกตรงมือก่อนนะครับเขาจะมีป้องกันมาให้ตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนแขนขาของน้องเราสามารถ ดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ แล้วก็ข้างใต้เท้าของน้องนะครับเขาจะเขียนว่า small line นะครับ ปี สิบเจ็ด ที่เขาผลิตตัวนี้ขึ้นมาของคอลเลกชันนี้นะครับ แล้วก็ผลิตโดย Medicom Toy นะครับ โอเค แล้วก็เอกลักษณ์ของ Small Line อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงจมูกของน้อง Kaws นะครับหรือว่าของน้อง Companion นะครับ ก็คือลักษณะจมูกเขาของเขาจะยาวๆนะครับ เหมือนพินอคคิโอนะครับ แล้วก็การแต่งตัวของเขาจะเหมือนกับมิกกี้เมาส์ นี่เป็นไง อันนี้เราได้สีน้ำตาลมานะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าสี สีดำกับสีเทาจะหมดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือน้อง Kaws Small Line Companion ของเรานะครับ เป็นไงน่ารักไหม โอเค ติ๊บ ขอวางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชิ้นที่ ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ว่าเราได้มาสองตัวในกล่องเดียวนะครับ นี่เลยครับ ชิ้นต่อไปก็คือกล่องนี้เลย น้อง Kaws Along the Way นะครับ ซึ่งในกล่องนี้จะมีอยู่สองตัวนะครับ ซึ่งจะเป็น Open Edition เหมือนกันนะครับของตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องให้ดูกันนะครับ ว่าในกล่องนี้มีอะไรยังไงบ้างนะครับ คลิปเปิดกล่องขึ้นมาเลย โอเค ซึ่งในกล่องนี้นะครับ เราก็จะ มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีน้อง Companion อยู่ข้างในนี้สองตัวนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็เขาก็จะ แพ็กเกจของเขาก็จะห่อมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีมีโฟม มีพลาสติกห่อข้างในเพื่อกันรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกันดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเค นี่นะครับ พอเปิดมาแล้วหน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุ๊ปส์ เดี๋ยวเราขอเอาถุงพลาสติกออกแป๊บนึงนะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้าง โอเค อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ อุ๊ปส์ โอเค เดี๋ยวเราเอาพลาสติกออกนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน ตัวที่สองนะครับ พลาสติกออกก่อนนะครับ โอเค ซึ่งน้อง Along the Way ของเรานะครับ ข้างใต้เท้าเขาก็จะเขียนว่า Kaws ของปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็ผลิตด้วยอ่า อ่า Medicom Toy ของ China เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งเขาจะเขียนว่า Kaws สิบเก้า แล้วก็เขียนชื่อว่า Along the Way คือชื่อ อ่า Edition นี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้มาก็คือน้องสองตัวคือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่เลยครับ ก็คือน้องจะกอดคอกันแล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับ จะดูเงาๆนิดนึงนะครับ นี่เลย ให้เพื่อนๆดู ซึ่งตัวนี้ลักษณะก็จะคล้ายกับตัว Small Line ตัวแรกที่เราเพิ่งให้ดูกันไปนะครับ แต่ว่าตรงจมูกของน้องจะไม่ยาวเหมือนตัว Small Line นะครับ เป็นยังไง แยกกันกับ นี่ตัวแรกนะครับ อันนี้ตัวที่สอง ซึ่งลักษณะของน้อง Companion ก็จะเหมือนมิกกี้เมาส์นะครับ โอเค ขอวางไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ เป็นชิ้นที่ค่อนข้าง จะหายาก นิดนึงนะครับ เพราะว่าของชิ้นนี้เหมือนจะออกมาวางขายนานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งจะเป็นการ collab ของ Pharrell Williams นักร้องนะครับ ที่เขา collab กับ Comme des Garçons ซึ่งทำเป็นน้ำหอม แล้วก็เขาเป็นคน ออกแบบขวดให้เขานะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองมาดูกันเลยว่าเป็นอะไรครับ นี่ก็คือน้ำหอมของ Pharrell Williams collab with Comme des Garçons แล้วก็ Kaws นะครับ เป็นคนออกแบบขวดให้กับน้ำหอมรุ่นนี้นะครับ ซึ่งซึ่งชื่อน้ำหอมรุ่นนี้ชื่อว่า Girl นะครับ เรามาดูกล่องกันนะครับ นี่เลย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าไปตามหาซื้อน้ำหอมขวดนี้ ในเมลเบิร์นนะครับ แล้วก็ พอดีถามพนักงานเขาว่าเออยังพอมีอยู่ไหม เพราะว่าเราเพิ่งมาติดตาม Kaws ได้ไม่นาน แล้วก็คนขายก็บอกว่าอ๋อ เดี๋ยวเขาจะเช็คให้ แล้วก็เขาบอกว่าใน store อ่ะมันเหลืออยู่ขวดหนึ่งพอดี แต่ว่ามันไม่ได้อยู่แถวบ้านก็คือ เราต้องเดิน ไปประมาณเกือบสามกิโลนะครับ ที่จะไป รับน้ำหอมขวดนี้นะครับ แต่ในที่สุดเราก็ได้มานะครับ ยังไม่ได้แกะกล่องเลย เดี๋ยวเรามาแกะให้เพื่อนๆดูกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับ โอเค มาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอมูฟวันนี้แป๊บนึงนะครับ โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยว่าในข้างในจะมีอะไรกันบ้าง โอเคนะครับ เขาจะให้มีเป็นเกี่ยวกับ บัตรของน้ำหอม ดีเทลต่างๆอยู่ในนี้นะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ ยังไม่เคยแกะ โอเคได้แล้วครับ ซึ่งข้างในของน้ำหอมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีขวดน้ำหอมอยู่ข้างใน แล้วก็มีสัญลักษณ์ตากากากบาทของ Kaws อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ น้องน้ำหอม Pharrell Williams Collab with Comme des Garçons นะครับ แล้วก็ Kaws เป็นคนออกแบบขวดน้ำหอมให้เขานะครับ ลักษณะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ ข้างหลังเขาจะเขียนว่า Artist by Kaws นะครับ แล้วก็น้ำหอมนี้เป็นสำหรับ for girl and boy นะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับขวดนี้ โอเค ซึ่งข้างหลังเขาเขียนว่า Eau de Parfum นะครับ แล้วก็ Made in France by Comme des Garçons นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดมกลิ่นกันว่ากลิ่นมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ กลิ่นสดชื่นนี้นะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงชอบกัน แต่คิดว่าที่เมืองไทยน่าจะมีขายอยู่นะครับ ต้องลองไปดูที่ Comme des Garçons ที่กรุงเทพน่าจะยังมีขายอยู่นะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ใครที่เป็นเพิ่งเริ่มสะสม Kaws เหมือนกันเหมือนกับโอนะครับ ก็ลองไปตามหาดูนะครับ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆ แล้วก็มันเหมาะกับการสะสมเอาตั้งโชว์ไว้ที่บ้านได้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็ลองไปตามหาดูนะครับ คิดว่ายังไม่หมดนะครับ ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งที่เรายังไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูกันนะครับ อีกเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยครับชิ้นสุดท้าย เกือบลืมไปแล้วว่ามี ก็คือชิ้นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับของ Kaws นะครับ ซึ่งโปสเตอร์จะออกมาด้วยกันที่เห็นที่ที่ช็อปที่เมลเบิร์นนะครับ ที่ NGV นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง สีก็เป็นสีน้ำเงิน เป็นตัว บี เอฟ เอฟ นะครับ เป็นสีน้ำเงินกับตัวสีชมพูนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อเขาก็จะมีที่จับถุงกระดาษตรงนี้ก็คือเราสามารถหิ้วกลับบ้านได้ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่สนใจเกี่ยวกับน้อง Kaws แล้วก็อยากจะซื้อเก็บไว้นะครับเท่าที่ตอนนี้ที่ได้ข่าวนะครับ ก็คือ Kaws NGV นะครับเขาจะเปิดช็อป online store นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ที่ เอ็น จี วี store melbourne dot com นะครับ แล้วก็เข้าไปดูของที่อยากได้ ซึ่งตอนนี้คิดว่าน่าจะของที่เหลือที่ขายนะครับ รู้สึกว่าจิ๊กซอว์น่าจะขายหมดไปแล้วนะครับ จะมีเป็นพวกโปสเตอร์ แล้วก็เป็นพวกน้อง Companion ที่ยังมีอยู่บางรุ่น เพราะว่าโอก็เพิ่งไป pick up มาเมื่อสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมีเวลาลองลงทำคลิปนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆที่สนใจลองเข้าไปดูที่ NGV ของเมลเบิร์นในเว็บไซต์ดูนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นพวกโน้ตบุ๊ก มีพวก ไวนิลนะครับ เป็นพวกของเล่นต่างๆ มีหนังสือของ Kaws ด้วยครับ ซึ่งโอสั่งไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ เพราะว่าตอนช่วงนี้ยังติดโควิดอยู่ คิดว่าเขาน่าจะส่งมาทีหลังนะครับ ถ้าได้ถ้าได้หนังสือมาแล้วยังไงเดี๋ยวเราจะลองมา รีวิวให้เพื่อนดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยังไงวันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ของโอนะครับก็ยังไงก็ช่วย กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับ วันนี้ยังไงก็ขอให้เพื่อนมีความสุขแล้วก็ enjoy กับน้อง Companion ของเราแล้วก็ enjoy กับ Kaws ของเราด้วยนะครับ วันนี้ bye bye ไปก่อนนะครับ bye bye สวัสดีครับ